ใบเตยสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตยอาสยามออกมาโพสต์อินสตาแกรมเป็นครั้งแรกหลังจากที่หยุดการอัปเดตทุกอย่างในโซเชียลมานานกว่า สาม เดือนนับตั้งแต่โพสต์สุดท้ายเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยวันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อินสตาแกรมของใบเตยอาสยามได้มีการเคลื่อนไหวอีกครั้งเป็นครั้งแรกในรอบ สาม เดือนโดยเป็นการโพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวเผยให้เห็นภาพบรรยากาศงานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดน้องเวทมนต์ลูกสาวตัวน้อยของใบเตยและดีเจแมน และยังมีการโพสต์แคปชั่นระบุเนื้อหาสุดซึ้งซึ่งลุกส์ชาญวิทย์น้องแท้ๆของใบเตยเป็นผู้นำข้อความของใบเตยและดีเจแมนที่ฝากถึงลูกสาวมาถ่ายทอดให้กับน้องเวทมนต์หลังได้รับคำฝากฝังจากใบเตยและดีเจแมนโดยมีใจความว่าพ่อกับแม่ของหนูรักหนูมากที่สุดในโลกนะลูกทั้งสองคนฝากนะมาบอกว่าขอให้หนูมีความสุขที่สุดมีแต่คนรักและเอ็นดูและอย่าลืมทั้งสองคนนะลูกสุขสันต์วันเกิดน้องเวทมนต์แก้วตาดวงใจของป่าป้าแมนและแม่เตยแล้ววันหนึ่งจะได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะด้านแฟนๆก็เข้ามาร่วมส่งมอบคำอวยพรให้กับน้องเวทมนต์พร้อมกับบรรดาแม่ๆคนบันเทิงก็ยังมาร่วมส่งกำลังใจให้กับหลานสาวตัวน้อยและคุณน้าลุกส์อีกด้วย